วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft pe กันนะครับ นี่นะครับ เป็นเกมโปรดของผมเลย อืม จะมารีวิว map นี้กันนะครับ เล่นแบบเป็น map นะครับเล่นได้ไหมเนี่ย ได้ด้วย โอ้โห เพื่อนๆหายไปไหนหมดกันน่ะ เฮ้ย นั่นมันใครนะ อะไรวะ เอาเอาเอาเป็นไรอะน้อง เอ้ยตกเออ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี โอ้ยตบกันแล้วตบกันแล้ว นี่นี่นี่ฟันฟันเอ้ยฟันฟันฟัน เอ้ย โอ้ยฟันไม่โดนเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ย โหดไอ้หนุ่มโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดื้อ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 โห นี่ยิงอะไรกันวะเนี่ยยิงธนูหรือแม่งยิงอะไรกันวะ ขูดแม่งเลย ขุดโถยขุดอะไรก็ไม่ได้ ขุดกระจกแม่งเลยขูดแม่ง โอ้โหเนื้ออะไรเต็มเลยโอ้ย นี่นี่นี่ นี่อ้า ตบกระเด็นเลยโหดว่ะ มาเนี่ย ฉันไม่รู้ธนู ปิ้ว อ้อ อ้อ เบาๆ ด้วย วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ